ทีวีนี้ทีวีนี้ รู้เรื่องปะเนี่ย เมาหรือเปล่ากูถามแค่นั้นแหละมึงเมาหรือเปล่า เออมึงมากูให้มึงเพิ่มเลือดเลย กูให้มึงเพิ่มเลือดเลยกูให้มึงเพิ่มเลือดเลยไอ้สัส เออสวยมากสวยมาก นี่ก็มาดิครับ4 3 2 1
เดี๋ยวหน่อย เอ้ย
เปี้ยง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 หายไปดีหายไปดี